สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปพยากรณ์ค่ะ
ผู้มาเป็นประธาน
อืม
ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ท่านก็ได้เป็นประธานแล้วนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะขอรับ เข้ามากันได้ อย่าลืม เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นเดี๋ยวอันนี้เครื่องนี้ไม่แชร์เครื่องนี้ให้อาจารย์โอไปแชร์ลุยเต็มที่เลย มาครับกดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ มาครับทำตามกติกามารยาทกลาง ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ เข้ามาในรายการของเราเหมือนเดิม
อืม
ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานแล้ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะเกตมณีดีสุขค่ะ
ถามได้เลยนะครับกดแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเป็นค่าครูออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อ้าว ถึงเวลาของมันละ ในนี้แชร์ได้ไหม
แชร์ได้สิ
ไหลแล้วไหล อืม โอ้ย ไม่ค่อยถนัดกับเก้าอี้ผู้จัดการเลย ฮะ ขอเก้าอี้ ลูกจ้างชั่วคราวได้ไหม
เอาไปเลย
ได้ที
<laughs> มาครับกดแชร์ออกไป นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ มันไม่มีผู้แชร์
เขาถามมาแล้วเหรอ ก็นี่ไงโอ้อ่านเกมมณีดีสุขแล้วเขาก็บอกว่าให้ท็อปเขาก็บอกว่าให้เขาถามได้เลยไง
กดแชร์สิกดแชร์ก่อน
เขาก็เลยถาม ดวงมีติดขัดอะไรไหมคะ
อ๋อไม่ดูครับเรื่องแบบนี้ บอกให้
เอาคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ หนึ่งคำถามหนึ่งข้อ
สำคัญสุดครับกดแชร์ตรงด้านหลังครับผมจนมีผู้แชร์ออกไปเนี่ยตามที่เห็นเนี่ย นะด้านหลังอะนะพูดตรงๆนะด้านหลัง นะ เนี่ยต้องมีผู้แชร์ขึ้นด้านหลังครับผมนะ มันจะเป็นผู้แชร์เป็นรูปคนแล้วก็เป็นลูกศรออกไปหลังชื่ออ่ะมันจะมีผู้แชร์นะช่วยกดแชร์ออกไปหน่อยครับนะ
หลังชื่อ
บอกให้กดแชร์ออกไป นั่นแหละมาแล้วกดแชร์จริงมีมาหนึ่งคนแล้วอ่ะผมจะตอบให้เฉพาะคนที่กดแชร์นะ ใครไม่กดแชร์ผมถือว่าสละกันไปเองนะครับนะ นุก
นะนกมีดวงไปทำงานต่างแดนบ้างไหมคะ มี
มีนะโดยอาจารย์โอ
มีด้วยอาจารย์ท็อป
แพตตี้29
คำถามพอดีแฟนเครียดมาก เราเอาเรื่องแฟนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ
แฟนจะย้ายไปทำงานโคราชจะหางานทำได้ไหมคะจะทำที่นี้ได้ไหมคะอาจารย์
คือ
คือจริงๆแล้วอ่ะคุณมันเป็นโปรไฟล์คุณ
มันไม่ใช่คำถามของเขาข้ามไปเลย
เป็นโปรไฟล์คุณใช่ไหมชื่อคุณใช่ไหม
เอา
ยังไงขอเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคนอื่น
อ้อมาเอาอ้อ
แชร์แล้วแชร์แล้วอ้อปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้จะผ่านไปได้ไหมคะ ตอบไหม
คือมัน ไม่รู้ปัญหาอะไรอะแต่ดูให้แล้วกันผ่านยากครับมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดครับพูดตรงๆเลย ในเมื่อคุณถามมาไม่มันคลุมเครือเราก็ถามแบบโดดไปแบบคลุมเครือเลยอะง่ายๆเลยนะ
ตอบใช่ไหม
ตอบแบบคลุมเครือไปเลยถ้าถามคลุมเครือผมจะตอบคลุมเครือนะ บอกให้กดแชร์ออกไปนะครับนะต้องมีผู้แชร์ขึ้นหลังชื่อนะครับนะ
แชร์แล้วเกตงานใหม่ที่จะไปทำ จะดีไหม
เอาแค่นี้นะว่าดีไหมนะไพ่บอกดีนะมาสั้นก็ไปสั้นนี่นะดีอ่ะจบแค่นั้นนะ กดแชร์ก็ออกไปนะครับนะถ้าไม่กดแชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเอง มาใหม่อีกแล้วเหรอเอาเปลี่ยนคำถามแล้วมา
เปลี่ยนคำถามแพตตี้29 ปีคำถามจะทำธุรกิจที่บ้านโคราชขายน้ำปั่นจะขายดีไหมคะ น้ำปั่น ดี แต่ว่าต้องคุยเก่งๆนะคะ
ขายดีครับ
มีวาทศิลป์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์ได้ใช้การสื่อสารให้เกิดประโยชน์นะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อแร่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์ นะ หรือคนละ1แชร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้มีผู้แชร์ขึ้นด้านหลังนะเอาแค่นั้นแหละ กดแชร์ออกไปเสร็จแล้วก็ตอบเราก็ตอบไปตามหน้าที่นะครับนะ นี่ <laughs> นะเข้ามากันได้นะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เดี๋ยวเข้าไปใน
ยังเหมือนเดิมเหรอ
ข้อความมาแล้วเอาพระเจ้าตากเรามีเอาไปขายดีไหม
จะดีเหรอครับ
ดีสิ มาครับกดแชร์ออกไป
อย่าเลยครับ เขาจะกลัวเราหรือเปล่านะคะ เหมือนคอยจับตามองเขาตลอด
มาครับกดแชร์ออกไป มาครับกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ ก็เวลานี่เวลาอาจารย์โอ้แชร์นี่เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ยเหวอนะ
อะไรเวลาอาจารย์โอ้ชา
เหลืออีก1 นาที นะ เหลือหมดเวลาลงโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
คุณเล็กค่ะ พลอยบาร์บี้อะไรอ่ะ
มีผู้แชร์ไหมเนี่ย ไปดูกันดิ
แล้วก็เมื่อกี้เขาถามกินนะทำขายน้ำปั่นเป็นไงอ๋อ
ดีตอบไปแล้วไง
ดี ขอบพระคุณมากๆท่านเสียเล็กพรุ่งนี้เงินเดือนแฟน
เล็ก อ๋อไม่ดูครับมันเป็นคำถามของคนอื่นครับนะ
อืม
เราไม่ดูนะครับคำถามเอาคำถามแฟนคำถามอะไรข้างนอกมาถามไม่ดูนะครับนะ
คือเป็นโปรไฟล์คุณเองชื่อก็ชื่อคุณเองใช่ไหม แต่จะบอกว่าเป็นถามเรื่องแฟนอย่างนี้มัน
เอาเป็นแค่นั้นแหละเราไม่ตอบนะเราตอบเฉพาะเรื่องส่วนตัว มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วเวลาก็หมดแล้ว นะ พรุ่งนี้ เอาละไปแล้วนะครับนะหมดเวลาลงแล้วนะ